ไม่เหลือแล้วผ้าเขียว ผ้าเขียวที่แยงไว้ <laughs> ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดข้าวสวยทำอะไรครับลูก โอ้ยโอ้ยตายตาย ไม่เหลือแล้วครับ อีกหนึ่งตัวก็เล่น ชอบจริงๆ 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 อย่างรัดผมกูเนี่ย ไม่เหลือจะรัดผมแล้วครับ ทุกวันนี้ อืม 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 เอาเลยครับ เออ ผ้าเขียวไม่เหลือแล้ว ตอนนี้ทุกวันนี้ <laughs> ทั้งผ้าเขียว ทั้งผ้ามุง แมวที่บ้านเล่นหมดไม่เหลือแล้ว ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดจอมดื้อ แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวยยามเธอยิ้มมาใช่ไหมลูก โอ๊ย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 